หลังจากที่นางเอกฮันโซฮีนะคะ ได้สิ้นสุดสัญญาพรีเซนเตอร์กับ สอง แบรนด์ดัง ซมซูรัมและก็ เอ็น เอช Bank ซึ่งเวลาต่อมานะคะ ก็มีรายงานว่า คิมจีวอน นางเอกดังจากซีรีส์เรื่อง Queen of Tears ได้รับการแต่งตั้งเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของโซจู ซอมโซลอม เรียบร้อยแล้วค่ะขณะที่ล่าสุดนะคะ ก็มีรายงานว่านักแสดงหญิง GoYoonJung จะมาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ให้กับ เอ็น เอช Bank ค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน เอ็น เอช Bank นะคะ ได้ยกเลิกสัญญา สาม ปีกับฮันโซฮี และเลือกนักแสดงหญิง โกจุนยองเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่สำหรับแคมเปญของพวกเขา โดยอ้างถึงภาพลักษณ์ที่สดใสและประณีตของเธอค่ะ รายงานได้เปิดเผยว่าฮันโซฮีนะคะ ตกเป็นประเด็นขัดแย้งเรื่องการออกเดท เลือกที่จะไม่ต่อสัญญาโฆษณาภาคการเงิน โดยตกลงร่วมกันที่จะปล่อยให้สัญญาหมดอายุค่ะ มีการคาดเดาเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงกับการตัดสินใจของฮันโซฮี ที่จะไม่ต่อสัญญา กับข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับนักแสดงและยูจุนยอนอย่างไรก็ตามนะคะ นายเอโต้เอนเตอร์เทนเมนต์ต้นสังกัดของฮันโซฮีนะคะ ก็ได้ชี้แจงกับสปอร์ตขยองฮายังว่าเราได้ตกลงที่จะไม่ต่อสัญญาเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะ